เอาละครับ เราก็มาอยู่กับ Letthemend กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Tales of Grimm นะครับ วันนี้ผมจะมาจัดตัวละครเป็น tier list นะครับ ก็คือตัวละครไหนเก่ง ผมก็จะแนะนำในมุมมองของผมเนาะในส่วนนี้ โดย tier list นะครับ ผมก็จัดไว้ให้ได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย อ่า โดย tier list นะครับ ผมจะแบ่งเป็น S S S แล้วก็ A แล้วก็ F นะครับ โดย S S เนี่ยผมจะให้เป็นตัวที่คุณควรปั้นเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วส่วนในตัว S เนี่ยเป็นในกรณีที่เป็นตัวละครเสริมทีมนะครับ ว่าคุณจะปั้นหรือไม่ปั้นก็ได้ ส่วน A เนี่ยโดย skill ของเขาผมมองว่าเป็นตัวละครที่สามารถเอามาเล่นได้ แต่ว่า skill ของเขาเนี่ยยังไม่ถึงขั้นแบบว่าจะดูโหดเกินไป ส่วน F เนี่ยผมจะมองให้คุณมองว่ามันเป็นทรัพยากรในการนำไปอัพดาวเนาะถ้าได้ตัวพวกนี้มา โอเคครับ แล้วเราก็ไปดู skill ของเขากันเลยว่ามันดียังไงนะครับ ครับมาในส่วนของตัวแรกเลยเนาะสิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือตัว ของ Snow White นะครับ
Have you seen my dear dwarves?
ตัว Snow White ของเขามันดียังไงคือเขาเป็นตัวละครเริ่มต้นที่ทำให้ทีมของเราไปไวมาก โดยเฉพาะเขาเป็นตัวละครที่เติมเงินอ่าเติมเงินครั้งแรกเราก็ได้ Snow White มาเล่นเลยนะครับ เราไปดู skill ของเขากันเลย มาในส่วนตัวของ Snow White นะครับ คือเขาจะมี skill แรกของเขาจะเป็น เขาจะสร้าง damage กายภาพแก่ศัตรูสองหน่วยนะครับ ตรงแถวกลางและแถวหลังเนาะ คือ damage ก็คือสูงมากนะครับ ในส่วนนี้ skill ต่อมาเขานะครับ คือเขาจะทำการอัพการโจมตีของเขานะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บวกเลือดและ Critical นะครับ ในส่วนนี้จะเป็น Passive Skill ของเขาเนาะในส่วนนี้ skill นี้นะครับ ต้องฆ่าหมายถึงคือถ้าเขาสังหารศัตรูตายนะครับ ในกรณีนี้คือเพิ่ม Critical ของเขานะครับ แล้วสร้าง damage กายภาพให้กับศัตรูที่มี เอช พี ที่ต่ำที่สุด สองร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Critical ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือบวกมา สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ skill passive อีกแล้วนะครับ ก็คือเขาจะมีหลังจากที่เขาใช้ skill นะครับเขาจะมีอัตรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ขับไล่เอฟเฟกต์ debuff ที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองทั้งหมดนะครับ ในส่วนนี้ต่อมานะครับ เป็นในส่วนของตัวธาตุมืดนะครับ อ่า มาดูกันที่ธาตุมืดไปกันที่โกคูนะครับ ตัวต่อไป
Not the mountain can contain my hatred.
โกคูเขาเนี่ยเขาจะเป็นสายความมืดเนาะต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวละครนี้คือหายากมาก
Dog. A demon.
ครับ โกคูนะครับ เขาจะมี
Rather be a demon than running dog.
skill กวาดทำลายล้างนะครับ ใน skill นี้คือเขากวาดทำลายล้างรุนแรงทำ damage กายภาพนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ใส่ unit แถวหน้าและแถวหลังมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามติดคำสาปอืมคำสาปเนี่ยก็คือจะเป็นเอฟเฟกต์ทับซ้อนเนาะก็คือเมื่อเมื่อโจมตีติดคำสาปไปแล้วก็จะได้รับ damage แรงขึ้นอ่ายิ่งเลเวลสูงๆก็แรงตามขึ้นเลเวลนะ skill ต่อมานะครับ passive skill ของเขาคือเขาจะเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์และ Critical ห้าเปอร์เซ็นต์ให้ตัวเองนะครับ Active Skill ของเขาคือปล่อย damage กายภาพทั้งหมดนะครับ สามร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของการปล่อย ห้า ครั้งแก่ศัตรูฝั่งนะครับ หากชนะการโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้จะใช้ skill นะครับ การทำงานการขับไล่สูงสุด หนึ่ง ครั้งนะครับ และคืนชีพ เอช พี จาก damage ครั้งนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเหมือนเราทำ damage ไปแล้วเขาดูแลให้ตัวเองนะครับ skill นี้นะครับ passive skill นะครับเขาจะสังหารหมู่นะครับทำ damage เพิ่มขึ้นเมื่อเขาทำ damage สังหารนะครับทำ damage เอ โอ อี เป็นกลุ่มนะครับ เมื่อสังหารศัตรูได้เนี่ยเขาจะทำ damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูที่มี เอช พี ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ damage เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ unit ที่ติดคำสาปเนาะเขาจะ combo กับ skill หนึ่ง อ่าต่อมานะครับ เป็นธาตุมืดอีกแล้วนะครับ นี่ ในส่วนของตัวนี้นะครับเอลล่าไนท์แมร์นะครับ ก็คือ skill ของเขาก็คือ Active Skill แรกของเขานะครับ เขาจะสร้างพลังโจมตีเวทเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ และสร้างโล่นะครับ ให้แก่ฝ่ายตัวเองที่มี เอช พี ต่ำสุด สาม หน่วย โดยเจาะเกราะจะมีค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีของเขานะครับ ต่อเนื่อง สอง turn ยิ่งเขาใช้ skill นี้เท่าไหร่เนี่ย เขาก็สร้างโล่ให้เพื่อน อ่า ต้องบอกว่าเป็นตัว support ที่ดีตัวหนึ่งคือทั้งสร้าง damage และเพิ่มโล่ แล้วก็สร้าง debuff ด้วย โดย skill ของเขานะครับ passive skill ของเขาคือเพิ่ม เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ และ speed สิบ แต้ม ก็คือเริ่มมาเนี่ยเขามี speed ชัวร์ๆเลยตัวนี้ ในส่วนของ Active Skill ต่อไปนะครับของเขานะครับ จะเห็นว่า buff เนี่ยจะมีเยอะมาก อันนี้จะเป็น debuff ให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับเขาจะสุ่มศัตรูฝั่งตรงข้ามนะครับ และอวยพรฝั่งตัวเอง หากเป็นคำสาปนะครับ จะสร้าง damage เวทแก่ศัตรูทั้งทีมเลยนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสุ่มเพิ่มสถานะติดลบ อ่า ลดการฮิวมองไม่เห็น เพิ่ม damage รุนแรง แล้วก็พิษรุนแรงมาหนึ่งชนิด หากเป็นการอวยพรนะครับ จะคืนชีพ เอช พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีของเขานะครับ อ่า จะเห็นได้ว่า skill นี้มีประโยชน์มาก ถ้าเป็นคำสาปก็จะโยนไปฝั่งตรงข้าม ถ้าเป็นคำอวยพรเขาก็จะฮิวให้ฝั่งเรานะครับ ในส่วนนี้เนาะนับว่าเป็นตัว support ที่ดีมากๆตัวหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ ก็ยังอยู่กับธาตุมืดตัวเดิมนะครับ
You think you are fighting against.
มา
I was once a dragon slayer.
มาในส่วนของอัศวินรัตติกาลนะครับ Active Skill แรกของเขานะครับ คือสร้าง damage กายภาพศัตรูแถวหน้านะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ และทำให้เกิดยันผนึก ขณะเดียวกันจะอัพพลังป้องกันตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สอง turn ยันผนึกคืออะไร ยันผนึกคือเอฟเฟกต์ที่ได้รับการโจมตีจากอัศวินรัตติกาลในครั้งนี้ครับจะทับซ้อนนะครับ ก็คือเขาจะได้รับพลังโจมตีมากขึ้นนะครับ ยิ่งโดนผลทับซ้อนมากเท่าไหร่เขาก็จะรุนแรงมากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ Passive Skill ของเขาคือ เอช พี เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ damage ละเว้น damage ก็คือเหมือนการหลบการโจมตีนะครับในส่วนนี้คลื่นมังกรนะครับ Active Skill ที่สองของเขาก็คือเขาจะยิงสายฟ้านะครับ สร้าง damage กายภาพ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูแถวหลัง เพิ่มโอกาสยันผนึกอีกแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ยิ่งเขาใช้ skill มากเท่าไหร่เนี่ย ก็จะติดยันผนึก แล้วทำให้เขาตีแรงขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเขาอยู่ในสนามมากขึ้น เขาก็จะแรงมากขึ้นนะครับ ร่างปีศาจของเขาคือเมื่อถูกโจมตีนะครับ จะเพิ่มอัตรายันผนึกแก่ผู้โจมตีเขาเหมือนเป็นเกราะสะท้อน ยิ่งฝั่งตรงข้ามมาโจมตีเขาก็จะรับยันผนึกไป ผมมองว่าเป็นตัวละครธาตุมืดที่ น่าปั้นนะ เพราะว่าเขาเป็นแค่ class legend เนาะ น่าจะสุ่มกันหาได้กันอยู่ตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับ เราจะกลับไปที่กันธาตุไฟนะครับ ธาตุไฟใน class เอส เอส เนี่ยผมแนะนำตัวนี้เลย ตัวเดียวเลย
Hasn't this
คุณมี คือจบนะครับ เรามาดู skill แรกของเขานะครับ Active Skill เขาคือเขาจะคืนชีพ เอช พี นะครับ เอช พี สูงสุดของเขาเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าเกินเนี่ยจะแปลงเป็นโล่ heal และอัตราการต้านของตัวเองเนี่ยจะเกิด สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สอง รอบนะครับ skill นี้จะบอกว่าเป็น skill อ่า heal นะครับ เมื่อเขา heal เลือดเนี่ย เมื่อเลือดสมมติเลือดเขาเต็มนะครับ heal เลือดเขาเต็ม อ่า แล้วเขาก็ใช้ skill นี้มาใช่ไหม แล้วเลือดมันเกินอ่ะ เขาก็แปลงไอ้ค่าเลือดของเขาอ่ะมาเป็นโล่ จัดว่าเด็ด อันนี้จะเป็น Passive Skill ของเขานะครับ ก็คือเขาจะเพิ่ม เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี ลดทุกครั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ เอาเว้น damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนนี้ ต่อมานะครับ Active Skill ของเขาคือคำสั่งสวรรค์นะครับ ปล่อยพลังเวทในหนังสือทั้งหมดสร้าง damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดแถวหน้าและแถวกลาง โดยไม่สนพลังป้องกัน คุณดูตรงนี้ดีๆนะครับ ก็คือโดยไม่สนพลังป้องกัน และเว้น damage ที่แท้จริง เพิ่มอัตราเผาไหม้ อ๋ออัตราเผาไหม้นะครับ แต่ละรอบเนี่ยเขาจะสูญเสีย เอช พี จากการโจมตีของตัวชายเย็นนะครับ ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สอง turn จะเห็นได้ว่า skill นี้นะครับ คือเขาสร้าง damage แก่ศัตรูทั้งหมดเนี่ย ผมก็ว่ามันก็โกงแล้วนะ ยิ่งมี skill โดยไม่สนพลังป้องกันเนี่ย skill นี้คือจัดว่าเด็ดมาก แล้วก็ทำให้ติดสถานะเผาไหม้เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ยิ่งเขายืนอยู่ในสนามนานเนี่ย เขาก็จะใช้ skill เผาไหม้เนี่ยแรงขึ้น โดย passive skill ต่อไปของเขานะครับ เมื่อเริ่มแต่ละรอบเนี่ยเพิ่มช่วยเหลือแก่ฝ่ายตัวเองนะครับ แถวหลังที่ เอช พี ต่ำนะครับ ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนเลย อ่า คือเขาจะแบกรับ damage ของเพื่อนไว้นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตัว sup ที่โกงจัดๆต่อมานะครับ กลับไปที่ธาตุมืดกันอีกรอบนะครับ ก็คือนี่ Dark Queen นะครับ Dark Queen นะครับ เป็นตัวละครทำ damage นะครับ เป็น Warrior แถวหน้าได้ เขาจะเรียกดาบปีศาจเนี่ยใส่กลุ่มศัตรูสร้าง damage กายภาพแก่ศัตรูทั้งทีมเลยนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และทำ damage ทำให้เกิด mark ความตายต่อเนื่อง สอง turn ทำให้กลุ่มเป้าหมายครับติด หนึ่ง สถานะ และได้รับ damage เพิ่มขึ้นอีก สองเปอร์เซ็นต์ ทำ damage ศัตรูทั้งทีมนะครับ และทำให้เกิด mark ความตายด้วย และยังทำให้เป้าหมายเนี่ยติดสถานะติดลบ จัดว่าเด็ดไหมล่ะ ผมว่ามันโกงนะ มันเป็น Warrior ทั้งแล้วแบบยังทำ เอ โอ อี อีกนะครับ ในส่วนนี้ อ่า Passive Skill ของเขาก็เขาจะได้รับพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ และ Critical อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า Active Skill ต่อมาของเขานะครับ คือเขาจะสร้าง damage กายภาพทั้งหมด สอง ครั้ง สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกอัตรา เอช พี ที่สูญเสียของเป้าหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แก่ฝั่งศัตรูแถวหลัง อัพ damage เพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนนี้ติดยันผนึกอีกแล้วนะครับ คือธาตุมืดส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นสายสร้างสถานะแล้วก็ทำให้ติดยันผนึกเนาะ ในส่วนนี้ ต่อมานะครับ Passive Skill ของเขาการโจมตีแต่ละครั้งของ Dark Queen เนี่ยมีอัตรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการเพิ่ม mark ความตายแก่เป้าหมาย ยิ่งเขาตีอ่ะตีธรรมดาเนี่ยตีปกติของเขาเลยนะครับ ไม่ไม่ได้ใช้ skill เนี่ยก็ทำให้มีโอกาสติดมาความตายยิ่งเลเวลสูงๆเนี่ยเขาก็จะมี passive เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ต่อมานะครับ เราไปที่กันธาตุน้ำอืม มาดูกันนี่เจ้าหญิงหอยสังนะครับ โดย Active Skill ของเขานะครับ ก็คือเขาจะไล่กระแสน้ำนะครับ ใส่ศัตรูที่มี speed สูงสุดสร้าง damage เวทนะครับ ร้อยสองเปอร์เซ็นต์เพิ่มโอกาส พีซนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์และโล่บล็อกแก่ฝ่ายตัวเองนะครับ อ่า เขาจะสร้าง damage นะครับใส่ฝ่ายตรงข้าม และเขาจะเพิ่มโอกาสนะครับพิษตรงนี้ก็คือการเพิ่มโล่ฮิวแก่ฝ่ายตัวเองขึ้นมานะครับ ยิ่งเขาใช้ skill นี้ก็จะสร้างโล่บล็อกให้ตัวเองนะครับ อืม เจ้าหญิงหอยสังนะครับ เขาจะมี passive ไอ้ passive skill ของเขาก็คือเพิ่ม เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ Active Skill ต่อไปของเขานะครับ จากการโจมตีของเจ้าหญิงหอยสังเนี่ย เขาจะทำให้ทีมตัวเองนะครับ ได้รับโล่ฮิล เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่อง สอง รอบ Passive Skill ต่อมานะครับ เมื่อแต่ละรอบเนี่ย เขาคืนชีพ เอช พี แก่ unit ฝ่ายตัวเองอ่ะที่มี เอช พี ต่ำสุดเท่ากับพลังโจมตีของเจ้าหญิงหอยสัง แปดสิบ เลยนะครับ และมีอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละเว้น damage เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่อง หนึ่ง รอบ ต่อมานะครับ เรามาอยู่กันที่อควาแมนนะครับ อ่ะอควาแมนนะครับ เขาจะสร้างกระแสน้ำวนและปล่อยใส่ศัตรูสร้าง damage เดี่ยวนะครับ ขอย้ำนะครับ skill นี้เป็น damage เดี่ยว หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เพิ่มโอกาสเยาะเย้ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์โจมตีหน่วยนักรบก่อนและเพิ่มโอกาสเยาะเย้ยถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คือเขาจะเป็นตัวละครที่เขาจะฆ่าตัวแถวหน้าซะส่วนใหญ่นะครับ และสร้าง damage เดี่ยวเนี่ยคือแรงมากและเขาจะเป็นตัวรับ damage เพราะว่าตัวไหนที่โดน skill นี้ไปเนี่ยก็จะติดสถานะเยาะเย้ยก็คือเขาจะมาเล่นตัวอควาแมนก่อนเลย Passive Skill ของเขาต้าน Critical สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เอช พี เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ละเว้น damage สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะก็คือตัวแท้งอะครับ เพราะว่ายิ่งเขาไปตีตัวไหนเขาก็จะเยาะเย้ยตัวนั้นใช่ไหมแล้วทีเนี้ยตัวอื่นก็จะมาลง damage ที่เขาแล้วทำให้ทีมเราจ่าย damage ได้ โดยที่ตัวบางๆของเราเนี่ยยังไม่ตายก่อนแน่นอน Active Skill ของเขานะครับ กระจาย damage แก่ศัตรูที่โจมตีฝ่ายตัวเอง ในส่วนนี้นะครับคือเขาจะรับ damage ให้ฝ่ายเราเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่าขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็สามารถขับไล่สถานะติดลบทั้งหมดละเว้นการเพิ่ม damage ให้แก่ตัวเองเพิ่มขึ้นเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์และต้านอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับต่อเนื่องสองรอบก็คือเหมือนเขาจะสร้างโล่ให้ตัวเองนะครับ แต่ว่าทีมเราอ่ะเมื่อโดนตีอ่ะแต่เขาอ่ะจะหักล้างจากตัวอควาแมนเนี่ยไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอ่า Passive Skill นะครับ เพิ่มละเว้น damage เมื่อถูกโจมตี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ซ้อนกัน สิบ ชั้น ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ในส่วนนี้อัตรา แปดสิบ ในการตอบโต้เท่ากับการโจมตีของอควาแมน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และไม่สนหลีกเลี่ยงอ่า ก็คือเอา skill นี้เขาจะเก็บชาร์จตรงนี้เนี่ยให้ครบสูงสุดเดี๋ยวได้มากสุดเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์อัตรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม แล้วการโจมตีตอบโต้ของเขาเนี่ยการโต้กลับหรือว่าเคาน์เตอร์ของเขาเนี่ยจะไม่สนหลีกเลี่ยงเลยก็คือตีตีใส่เลยต่อมานะครับ อืม นี้ก็เป็นสายนักรบอีกแล้วนะครับ
Be careful, or you.
จีน่านักดาบนะครับ อ่า เรามาดู skill ของเขาว่า Active Skill ของเขาทำอะไรได้บ้าง เขาจะสร้าง damage กายภาพ หนึ่งร้อยแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เพิกเฉยต่อพลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า อันนี้ยังมีคำว่าเพิกเฉยก็คือไม่สนพลังป้องกันนะครับ จะมองว่าไม่สนพลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ติดค่าป้องกันอยู่ดี หากโจมตีเป้าหมายต่ำกว่าของตัวเขาเองนะครับ การโจมตีครั้งนี้สร้าง damage เพิ่มเติมเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี เลย มากสุดเนี่ยคือเขาสามารถทำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของการโจมตี ถ้าเกิดตัวไหนพลังป้องกันนะครับ น้อยกว่าเขา อ่า Passive Skill นะครับ เขาจะอัพพลังโจมตีเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Critical ห้าเปอร์เซ็นต์ Active Skill ต่อไปของเขานะครับ เขาคือการสร้างร่างเงานะครับ เพื่อสร้างท่าไม้ตายที่รุนแรง เขาจะโจมตีศัตรูแถวหลัง และแถวกลาง สร้าง damage กายภาพ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม Critical สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า เพื่อ Support Unit ตามลำดับใน skill นี้นะครับ การสร้างร่างโคลนเนาะ มาใน Passive Skill นะครับ นักแก้แค้นนะครับ หลังจากโจมตีทุกครั้งจะอัพพลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ ซ้อนกันสูงสุด สี่ ชั้น ไม่สามารถขับไล่ได้ก็คือ skill นี้ passive นี้นะครับของเขาไม่สามารถลบล้างได้ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสูงสุด สี่ ชั้นก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย เราไม่สามารถลบ buff เขาได้ แต่เป็นตัวที่ยิ่งอยู่นานโจมตียิ่งแรงขึ้น ต่อมามาในส่วนของธาตุแสงกันดูนะครับธาตุแสงผมแนะนำตัวนี้เลย อ่า ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับ เป็น Warrior นะครับ อารีเนาะ เรียกผมเรียกเขาว่าอารี การโจมตีของเขาเนี่ยรวบรวมพลังสายฟ้าฟาดเนี่ยสร้าง damage ศัตรู หนึ่งร้อยหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ และเพิกเฉยพลังป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะบอกว่าเขาเหมือนจีน่าเมื่อกี้ก็ได้ แต่ว่าอันนี้ก็คือเขาทำรุนแรงกว่า ก็คือเขาไม่สนพลังป้องกันเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มโอกาสติดกระแสไฟฟ้าเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ passive ของเขาก็คืออัพโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ Critical Damage สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวที่สร้าง damage ได้ดูเดือดมากตัวนี้ ต่อมา Passive Skill ของเขานะครับ ก็คือเขาจะปล่อยสายฟ้าฟาดนะครับ การโจมตีทุกครั้งมีโอกาสไล่ล่าหนึ่งครั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ การโจมตีทั่วไปของ damage ครั้งละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความแรงแก่กระแสไฟฟ้าเนี่ยศัตรูเดี่ยวนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เหมาะกับการลงบอสมากเลยนะครับ เอาไปตีมอนบอสอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือเขาสร้าง damage เดี่ยวเนี่ยโหดมาก Passive Skill ต่อมาเขานะครับ เมื่อถูกโจมตีมีอัตรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในการตอบโต้ก็คือเขาเป็นสายเคาน์เตอร์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปละ ก็คือชัวร์ๆแน่นอน โดนตี สิบ ครั้งเนี่ยเขาโอกาสของเขาเนี่ยคือ หก ครั้งละในการเคาน์เตอร์เนาะ อ่า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Tier SS เนาะ Tier S ที่ผมจะแนะนำตัวแรกเลยก็คือนี่ เลเว่นนะครับ โดยเลเว่นเนี่ยเขาจะโยนคำสาปเปลวไฟนะครับ สร้าง damage แก่ศัตรูที่อยู่เบื้องหน้าเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ และลด heal effect ลด heal คือลด heal ครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสองรอบ ก็คือโดนมาไม่รู้อะ heal แรงแค่ไหน แต่โดนตัวนี้ไปก็คือ ฮิวไม่ขึ้นแน่นอน Passive Skill ของเขานะครับ เพิ่มโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ และ speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือยิ่งเขา speed เยอะตัวนี้เขาก็มีโอกาสได้เปิดก่อนนะครับ skill ของเขาเนาะ Active Skill ของเขาคือเขาเนี่ยจะสร้าง damage หนึ่งร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูแบบสุ่ม สาม ตัวแถวกลาง มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ มอบโล่ลม ให้แก่ฝั่งเรานะครับ สาม ตัวเท่ากันที่มี เอช พี ต่ำสุด อ่า สุ่ม damage สาม ตัว สร้างโล่ สาม ตัว ก็คือคุ้ม คุ้มมาก ต่อมานะครับ Passive Skill ของเขาก็คือเขาเนี่ยจะชำระล้างตัวเองจาก debuff ไม่ครอบคลุมทั้งหมดนะครับ เมื่อเขาทำการโจมตีเนี่ยร่างอีกาเนี่ยครับเขาจะมอบ ดาบสายลมเลเวลหนึ่งให้ตัวเองและเพื่อนที่มีพลังโจมตีสูงสุด จะบอกว่าเป็นตัว heal แล้วก็เป็นตัวเป็นตัวสร้างโล่ แล้วก็เป็นตัวลด heal แล้วก็ทำ damage ได้ด้วยตัวนี้ ต่อมานะครับ ไปกันที่ธาตุไฟ นักดาบเปโดนะครับ อืม นักดาบเปโดนะครับเขาจะสร้าง damage แก่ศัตรูเนี่ยศัตรูเดี่ยวนะครับ เบื้องหน้า ห้า ครั้ง ตัวที่อยู่ข้างหน้าเขานะครับ ห้า ครั้ง รวมเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้าง damage โจมตี กระโดด กระบี่ ห้า แฉกนะครับ มีโอกาสเพิ่มขึ้นเผาไหม้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ติดสถานะเผาไหม้ แล้วก็โดน damage เดียวๆไปเนี่ย คือรุนแรง ในส่วนของ Passive Skill ของเขานะครับ เขาจะอัพพลังโจมตีของเขาเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ และ Critical สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมานะครับ ในส่วนของ Active Skill ของเขานะครับ เขาเนี่ยจะขับไล่เอฟเฟกต์ควบคุมตัวเองนะครับ เพิ่มพลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Critical ห้าเปอร์เซ็นต์ และแสดงการการใช้ skill นะครับ กระบี่เพิ่ม damage กระบี่ดาวห้าแฉกถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ไม่มี cooldown นะครับ ต่อเนื่อง สาม สาม รอบเนาะ ในส่วนของ passive ต่อมาเขานะครับ เขาจะอัพ damage เผาไหม้ให้แก่ตัวเอง แล้วก็ทั้งทีมนะครับ เขาจะได้รับการโจมตีของนักดาบเอโดเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นการแชร์ damage ให้เพื่อนนะครับในส่วนนี้ ต่อมาก็มากันที่ธาตุไฟเดิมเลยธาตุไฟตัวต่อมานะครับ นี่
A real boy should always.
นักดาบเปียโนนะครับ Active Skill ของเขานะครับ เขาจะสร้าง damage กายภาพ หนึ่งร้อยแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุด และขโมยพลังโจมตีของอีกฝ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มเหรียญตารู้ทัน แก่ตัวเองนะครับ ต่อเนื่อง สอง รอบ รู้ทันก็คือหาก damage ที่ได้รับเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวเขาเองเนี่ย damage สุดท้ายที่เขาจะได้รับเนี่ยคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนการลด damage ให้ตัวเองนะครับ Passive Skill ของเขานะครับ เขาจะเพิ่มโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Critical ห้าเปอร์เซ็นต์ Speed สิบ แต้ม ในส่วนของ Active Skill ของเขานะครับ เขาจะสร้าง damage กายภาพแก่ศัตรูนะครับ หน่วยเดียวกันที่มากที่สุด หนึ่งร้อยสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตราเผาไหม้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage ให้หน่วย support นะครับเป็นมาในส่วนของ Passive นะครับ skill Passive ที่สองของเขานะครับ ก็คือเขาจะเพิ่มอัตราที่เผาไหม้หรือเปลวไฟเผาไหม้เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากมีฝีมือสูงกว่า damage เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ต่อมานะครับ ก็ยังอยู่กับธาตุไฟเหมือนเดิมเนาะ ตัวนี้เลยครับ หนูน้อยหมวกแดง หนูน้อยหมวกแดง ผมเป็นตัวที่เล่นอยู่ณปัจจุบัน เขาทำ damage แรงมากนะครับ แล้วก็เป็นตัวแรกๆของเกมเนาะที่เกมเขาแจกมาให้ อืม หนูน้อยหมวกแดงนะครับ เขาจะขว้างระเบิดแอปเปิลในตะกร้าเนี่ย สร้าง damage แบบสุ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูสามหน่วยแถวหน้าและแถวกลางก่อนนะครับ อ่า ระเบิดรุนแรงจะสร้าง damage ของเป้าหมายที่มี เอช พี สูงกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และเพิ่มโอกาสเผาไหม้ ในส่วนของ Passive นะครับ Passive Skill ของเขาก็คืออัพพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์และ Speed สิบ แต้ม ในส่วนของ Active ต่อไปนะครับ ก็คือเขาจะโยนระเบิด Apple เนี่ยใส่ศัตรูสร้าง damage แก่ศัตรูทั้งทีม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อัตรา critical เนี่ยเพิ่มขึ้น อัตรา critical เผาไหม้นะครับ และเปลวไฟแก่ศัตรูนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์สร้าง damage กายภาพเพิ่มเติม ห้าเปอร์เซ็นต์ให้แก่ศัตรูที่มี เอช พี ต่ำสุด หาก เอช พี ต่ำกว่า สิบ จะสังหารโดยตรง อ่า Passive Skill ที่ สองเขานะครับ ก็คือเพิ่ม damage เผาไหม้และเปลวเพลิงเผาไหม้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อมานะครับก็ยังอยู่กับธาตุไฟเหมือนเดิมเนาะ อ่า ตัวนี้
Apparently, people fear me more. When I'm happy, I smile. And when I smile, I show my ugliness.
มอทัสนะครับ อ่า มอทัสเนี่ย Active Skill แรกของเขาคือสร้าง damage เวทนะครับ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูแถวที่มีคนเยอะที่สุด เขาจะทำ damage เป็นเส้นตรงนะครับ skill ของเขาและเพิ่มโอกาสเผาไหม้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์และคืนชีพ เอช พี จากการโจมตีเนี่ยให้แก่ตัวเองเนี่ยทำ damage เป็นเส้นตรงในแถวที่มีศัตรูเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็จะ heal ให้ตัวเอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ Passive Skill ของเขานะก็คือ เอช พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์และเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มโจมตีนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ Passive Skill ของเขานะครับ เอช พี ที่แท้จริงของเขาเนี่ยเกิดใหม่ได้นะครับ ยี่สิบห้า และเพิ่ม ละเว้น damage สิบเปอร์เซ็นต์ต้านทาน สิบ ในส่วนนี้เขามี skill คืนชีพเนาะ เมื่อถูกโจมตีนะครับ ใน Passive Skill ของเขาเมื่อถูกโจมตีเพิ่มโอกาสเปลวไฟเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเป็นเกราะ ยิ่งเขาโดนโจมตีอีกฝั่งก็จะติดสถานะเผาไหม้ อ่า ในส่วนของตัว S เนี่ยเขาก็จะมี skill ทำงานคล้ายๆกันนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันที่ Tier A กันบ้างนะครับ Tier A ตัวแรกเนี่ยผมจัดให้เป็นตัวนี้ อ่า เบลล่านะครับ อ่า ตัวเบลล่านะครับ ก็คือเขาจะใช้เวทมนต์นะครับ สร้างกุหลาบหนามนะครับ สร้างความเสียหายแก่ศัตรูเนี่ยแถวกลางและแถวหลังนะครับ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์เพิ่มโอกาสเวทถอนกลับนะครับ หากเป้าหมายเป็นนักเวท เพิ่มค่าโอกาสที่จะอัพถึงเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ยิ่งทีมไหนเป็นนักเวทนะครับ แล้วโดนตัวนี้ไปเนี่ย damage ที่ได้รับของเขาเนี่ยก็จะการโดนสะท้อนกลับเนี่ย ไอตัวเวทสะท้อนกลับของเขา ก็จะทำแก่นักเวทเพิ่มขึ้นนะครับ Passive Skill ของเขานะครับ ก็พลังโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์และ Speed ยี่สิบ แต้ม Active Skill ต่อมาเขานะครับ เขาจะปล่อยระเบิดมานาจู่โจมออกไปจำนวนมาก สร้าง damage เวทเนี่ยให้ศัตรูให้ศัตรูทั้งทีมนะครับ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์อ่า แล้วก็ damage กายภาพเวทสะท้อนกลับเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในส่วน Passive ต่อมานะครับ ก็คือเขาจะเพิ่ม damage นะครับ เวทสะท้อนกลับ สิบเปอร์เซ็นต์และโจมตีอัตรา critical เป้าหมายเวทสะท้อนกลับเนี่ยเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์เขาจะเป็นสายเคาน์เตอร์เวทนะครับนี้ตัวของเบลล่าเนาะสรุปกันคร่าวๆนะครับว่า tier ตัวละครเนี่ย เราควร ปั้นตัวไหนเป็นตัวแรกเลย ถ้าเรามีหลาย ๆ ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับ คุณจะเห็นว่า tier ที่ผมแบ่งเนี่ยมันมีหลายตัวละครเนาะ ในส่วนตัวแรกสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ คุณควรปั้นตัว S ก่อนนะครับ เพราะว่าทำไมต้องปั้น Tier S เพราะว่าตัวเทพนิยายเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มแรกๆเกมอาจจะแจกก็จริง แต่มันอาจจะได้ไม่ตรงสายเนาะ ก็คือผมแนะนำว่าให้ปั้นหนูน้อยหมวกแดง แล้วก็ปั้นตัวของนักเวทนะครับ อ่า เราควรปั้นตัวของเลเวนเป็นตัวต่อไปนะครับ เพราะว่าเขาทำสถานะได้ดีมากเนาะ ในส่วนของ Snow White นะครับ เพราะว่าสำหรับเกมนี้เนาะ Snow White เนี่ยเขาจะมาเป็นตัวละครเติมเงินครั้งแรกก็ได้เลย ผมแนะนำว่าปั้น Snow White ไปให้สุด เพราะว่ามันก็ดีเหมือนกัน ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของท้ายเกมนะครับ ก็คือเราตัวที่เราควรปั้นเนี่ย เรามีทรัพยากรมากพอที่จะปั้นตัวไหนเนี่ยเราก็ปั้นได้เลยนะ เพราะว่าอย่างโกคูเนี่ยผมก็แนะนำเนาะ เพราะว่าเขาใช้ทั้งลุยด่าน พี วี พี ก็เก่ง แล้วก็ในส่วนของเจ้าหญิงมืดเนี่ยผมเรียกเขาว่าเจ้าหญิงมืด Tier เอส เอส นะครับ ตัวธาตุมืดเนี่ยถ้ามีผมอยากให้แนะนำว่าให้เก็บไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเรายังมาเลือกได้ว่าเราจะปั้นตัวไหนว่าธาตุมืดเป็นเขาเก่งหลายตัวเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าใน tier list เนี่ยคือธาตุมืดเนี่ยก็กินไปเยอะละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อยากให้จัด tier เกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เนาะแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับ Tales of Grimm tier list ของผมก็บ๊ายบายครับ